ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว ที ทู ซี กันทุกท่านเลยนะครับที่ได้เข้ามารับชมคลิปเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์นะครับช่วงยามเย็นเนาะก็ ก็มาอัดคลิปนะครับเป็น อี พี เสริมที่ สิบสี่ นะครับเป็นช่วง Internet Series นั่นเองนะครับช่วง Internet Series นะครับเป็นช่วงที่ผมได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับที่จะเอาไว้คอยอัปเดตข่าวสารข้อมูลแพ็กเกจ โปรโมชั่นนะครับอินเทอร์เน็ตของค่ายต่างๆนะครับซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมา อัปเดตข่าวสารนะครับข้อมูลของทางค่ายทีบอดแบนนะครับเนาะซึ่งข่าวสารเนี้ยที่จริงมัน มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่สืบเนื่องจากผมต้องรวบรวมข้อมูลข่าวสารเนื้อหาก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะมานำเสนอให้เพื่อนๆรู้ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของช่องผมเองนะครับมันก็เป็นช่องเล็กๆนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับทางผู้ให้บริการอย่างทีบอดแบนเขาก็คงจะไม่มีส่งพวกตัวอุปกรณ์มาให้ผมรีวิว preview นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปรวบรวมข่าวสารข้อมูลนิดหนึ่งนะครับซึ่งข้อมูลเนี้ยนะครับหลายช่องใน YouTube ก็ได้เอาไปรีวิวกันละนะครับซึ่ง ก็ มารับชมรับฟังกันอีกสักรอบแล้วก็แล้วกันนะครับเผื่อจะได้อะไรเพิ่มเติมจากของผมเนาะ ในส่วนของ ในส่วนของ ทีบอดแบนนะครับก็คือมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในส่วนของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแต่อย่างใดนะครับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตก็เท่าเดิมราคาเดิมนะครับยังไม่มีแพ็กเกจอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับแต่ที่มันเปลี่ยนนะครับก็คือในส่วนของการอัปเกรดในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับซึ่งเราเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอัปเกรดนะครับเป็น Wi-Fi อ่าเราเตอร์ที่รองรับ Wi-Fi ในส่วนของ Wi-Fi หก Generation นั่นเองนะครับซึ่งทางทีบอดแบนเนี่ยเคลมไว้ว่านะครับ มันมีมาตรฐานตัวหนึ่งนะครับที่ในส่วนของการเพิ่มค่านะครับ Modulation นะครับที่จาก สองร้อยห้าสิบหก นะครับเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งมันช่วยเพิ่มนะครับประสิทธิภาพในการอัตราการส่งข้อมูลได้เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่บนหน้าจอนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นมาตรฐาน Wi-Fi นะครับหน้าตาเราเตอร์ก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งผมหาข้อมูลอยู่นะครับว่าเจ้าเราเตอร์ตัวนี้นะครับแน่นอนว่ามันเป็นรุ่นของ Huawei นะครับแต่ว่ามันใช้โมเดลอะไรอันนี้ผมยังไม่ไม่ทราบนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ใช้เจ้าเราเตอร์ตัวนี้แล้วนะครับรบกวนหันนะครับไปที่ด้านด้านตูดมันด้านท้ายมันนะครับแล้วก็ดูโมเดลให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่ามันใช้โมเดลรุ่นไหนนะครับเนาะเจ้า Wi-Fi หก นะครับหรืออีกชื่อเรียกหนึ่งนะครับก็คือ แปดศูนย์สอง จุด หนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ นะครับซึ่งเป็นอ่า Wi-Fi นะครับ Wi-Fi หก ที่พัฒนาต่อยอดนะครับมาจาก Wi-Fi ห้า นะครับอ่าห้า ก็จะเป็นมาตรฐานที่เป็นชื่อว่า เอ ซี นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆนะครับเนาะ ก็ เจ้า Wi-Fi หก นะครับมันก็ถูกพัฒนาต่อยอดนะครับเอาความต่อยอดนะครับความสามารถนะครับมาจากคลื่น สองจุดสี่ แล้วก็คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์นั่นแหละนะครับอะไรที่มันเป็น ข้อด้อยนะครับของ สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับมันก็เก็บรวบรวมความสามารถข้อมูลนะครับอยู่ใน Wi-Fi หก แล้วนะครับเนาะ ก็ในส่วนของเจ้า Wi-Fi หก นะครับเนาะก็เดี๋ยวไปเรียนไปรู้กันคร่าวๆนิดนึงแล้วกันนะครับว่า Wi-Fi หก นะครับมันคืออ่า มันมีมาตรฐานนะครับเทคโนเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับที่มากับเจ้า Wi-Fi หก นะครับส่วนนะครับส่วนหลายๆคนนะครับที่ตอนนี้ดูคลิปอยู่นะครับก็กำลังเกิดคำถามละนะครับแล้วก็ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับโพสต์เข้าไปถามกับทางทีบอร์ดแบนว่า คำถามนะครับก็คือในส่วนของการเปลี่ยนนะครับเจ้าตัวเราเตอร์นะครับมันมันต้องเปลี่ยนยังไงนะครับมันมีเงื่อนไขอะไรไหมนะครับหรือต้องสมัครแพ็กเกจอะไรไหมนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมตอบให้นะครับเพราะว่าข้อมูลในการเปลี่ยนแปลงนะครับใครอยากเปลี่ยนเป็นเราเตอร์ตัวนี้ต้องทำยังไงผมได้โทรถามจากทางศูนย์ทีบอร์ดแบนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ทีเนี้ยนะครับเจ้า Wi-Fi หก นะครับมันดียังไงนะครับมันมาพร้อมกับเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับ รู้จักนะครับ Wi-Fi หก Generation กันคร่าวๆนะครับเนาะหรือที่เราเรียกกันว่า แปดศูนย์สอง จุด หนึ่ง หนึ่ง เอ เอ็กซ์ นะครับ เจ้า Wi-Fi หก นะครับเป็น Wi-Fi มาตรฐานใหม่นะครับเป็นคลื่นมาตรฐาน หก นะครับที่รองรับ Frequency นะครับ หนึ่งพัน อ่าขอโทษดิหนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งมีช่อง bandwidth เพิ่มขึ้นนะครับจาก Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับขึ้นมาอย่างมากเพราะฉะนั้นนะครับเปรียบเสมือนว่าเจ้า Wi-Fi หก เนี่ยมีท่อนะครับ bandwidth การรับส่งข้อมูลนะครับที่เพิ่มมาจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการ transfer อ่าการรับส่งข้อมูลเนี่ยมันย่อมลื่นไหลกว่าเดิมมากนะครับซึ่งอัตรา bandwidth นะครับในการรับส่งข้อมูลนะครับอ่าน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรดี อ่าราวๆสิบจิกนะครับที่ผมอ่านข้อมูลมานะครับเนาะก็จะมี bandwidth ที่วิ่งได้สูงสุดถึงสิบจิกเลยก็ว่าได้นะครับเป็น อ่าที่เรียกว่ามาตรฐาน อ่าอะไรนะผมจำไม่ได้สักครู่นะครับ อ่านะครับเป็นมาตรฐาน เอ เอ็กซ์ สามพัน นะครับที่รองรับย่าน bandwidth หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับก็ราวๆเก้าจุดกว่าๆนะครับซึ่งเขาอ่า ตีซะว่าสิบจิกแล้วกันนะครับเนาะซึ่งถือว่าเป็น bandwidth ที่ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับที่จะเอามาตอบโจทย์การใช้งานนะครับการใช้ Wi-Fi ในปัจจุบันค่อนข้างที่จะภายในอนาคตค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับที่นำมาใช้กับเจ้าตัว Wi-Fi Generation หก นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ เทคโนโลยีนะครับและอัลกอริทึมต่างๆนะครับก็จะมีนะครับการรับส่งข้อมูลแบบ โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมันย่อมาจาก Orthogonal นะครับ Frequency Division Multiple Access อ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับโดยเดิมทีแล้วนะครับเจ้า รูปแบบการส่งข้อมูลสัญญาณนะครับ โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ็ม เอ นะครับมันเป็นมาตรฐานนะครับที่ใช้ในโครงข่ายของ Cellular นะครับหรือ สี่ จี แอล ที อี นั่นเองนะครับมันมาช่วยในส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ลดความล่าช้านะครับหรือ ความเสถียรนะครับในส่วนของ latency นั่นเองในการรับส่งข้อมูลนะครับไร้สายเนาะซึ่งตัวนี้นะครับซึ่งนำมาใช้นะครับมันก็ถือว่า Wi-Fi หกเนี่ย สามารถทำทำความเสถียรนะครับเลยค่า latency เนี่ย นะครับที่ต่ำมากๆเลยนะครับถือว่ามีความเสถียรค่อนข้างที่จะสูงนะครับเนาะ ต่อมานะครับอย่างที่เรารู้กันก็คือมาตรฐานในส่วนของ MU-MIMO นั่นเองนะครับที่อ่า Multi User นะครับ Multi Input นะครับ and Multiple Input and Multiple Output นะครับของ Wi-Fi ห้านะครับให้สามารถรับส่งข้อมูลนะครับอุปกรณ์ได้พร้อมกันในคลาวด์หลายๆตัวนะครับที่จริงเทคโนโลยี MU-MIMO นะครับมันไม่ได้เป็น เทคโนโลยีใหม่อะไรนะครับมันมาตั้งแต่ Wi-Fi ห้า แล้วนะครับเผลอๆจะ สองจุดสี่ ด้วยซ้ำนะครับซึ่ง Wi-Fi ตัวนี้นะครับมันเอามาช่วยในส่วนของการทำมัน multiple นะครับ input output ก็คือการรับส่งค่านะครับระหว่าง bandwidth นะครับระหว่างหลายๆอุปกรณ์พร้อมกันนะครับเนาะเช่นอีกคนนึงใช้อะไรอ่า อีกคนนะครับมีความใช้ดู YouTube อยู่อีกคนนึงเล่นเกมอยู่อีกคนนึงทำงานอยู่นะครับมันก็จะจัดเรียงระดับความสำคัญได้นะครับว่าควรจะให้ bandwidth ไปที่อุปกรณ์ตัวไหนเพื่อให้การทำงานของอุปกรณ์ตัวนั้นราบรื่นไหลลื่นที่สุดนั่นเองนะครับเนาะหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็ไปหาข้อมูลได้นะครับมี Channel YouTube หลายช่องละนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับเจ้าตัว MU-MIMO นะครับ ต่อมานะครับก็คือ แก้ไขนะครับแก้ไขการรบกวนกันของสัญญาณนะครับก็คือโดยใช้วิธีเรียกว่า บี เอส เอส Cooling นั่นเองก็คือหรือ Basic Coloring and Set นะครับ Coloring นะครับ Cooling นะครับ คือมีการกำหนดนะครับสีของสัญญาณนะครับและสามารถทราบได้ว่านะครับเป็นสีของสัญญาณ ข้อมูลนะครับที่มาจากเครือข่ายนะครับของตนเองหรือสีข้อมูลนะครับสีของข้อมูลนะครับของเครื่องสัญญาณที่มาจากบริเวณใกล้เคียงนะครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่า คือที่จริงคือที่จริงมันเอามา มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ค่อนข้างเยอะนะครับนอกจากตัวเจ้า Wi-Fi หกจะมี bandwidth ที่เพิ่มแล้วก็มี Channel เพิ่มขึ้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้น การเอาเจ้าตัว บี เอส เอส Cooling มาช่วยด้วยนะครับมันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพไปอีกขั้นหนึ่งนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับนอกจากมันจะมี Channel นะครับเพิ่มขึ้นที่สัญญาณต่างๆมันจะไม่ไปชนกันและรบกวนกันนะครับมันก็ยังช่วยเจ้าตัวนี้มันก็ยังช่วยเพิ่มนะครับประสิทธิภาพขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่งนะครับต่อมานะครับการเพิ่มค่านะครับ modulation นะครับจากเดิมนะครับที่เป็น สองร้อยห้าสิบหก คิว เอ เอ็ม นะครับเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ คิว เอ เอ็ม เนาะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับพอดคลิป อ่ะขอโทษทีนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะครับ ที่จริงเลิกงานแล้วนะครับแต่ว่ายังอยู่ที่เคาน์เตอร์อยู่นะครับยังอยู่ในออฟฟิศอยู่เนาะอ่ะ ข้อต่อมานะครับ เทคโนโลยีต่อมานะครับที่อยู่ในเจ้าตัว Wi-Fi หก นะครับก็จะเป็น Target Wake Time นะครับก็คือการลดการบริโภคนะครับแบตเตอรี่ของอุปกรณ์ไร้ส่งสัญญาณไร้สายได้นะครับเช่นพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที นะครับ Internet of Things นะครับที่ต้องการการรับส่งข้อมูลในแต่ละช่วงเวลานะครับซึ่งใน Wi-Fi หก นี้นะครับ เครื่องรับส่งนะครับสัญญาณไร้สายนะครับและอุปกรณ์รับและส่งปลายทางนะครับจะมีการกำหนด ตารางเวลานะครับในการเชื่อมต่อสัญญาณในเป็นระยะนะครับเสมือนมี Sleep Mode นะครับในตัวขณะที่ไม่มีการส่งสัญญาณนะครับหรือการรับสัญญาณสัญญาณระหว่างนั้นนะครับเพื่อเป็นการนะครับ ถนอมนะครับพลังงานของอุปกรณ์ ไอ โอ ที ไปในตัวด้วยนะครับเนาะเพื่อที่จะให้มัน low power device นะครับ ทีนี้นะครับประโยชน์นะครับประโยชน์หลักๆของเจ้า Wi-Fi หก นะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับหนึ่งเลยนะครับอัตราการรับส่งข้อมูลที่สูงขึ้นนะครับเนาะอย่างที่เราบอกไปนะครับมันมี Channel เพิ่มขึ้นนะครับการรับส่งสัญญาณก็ไม่ต้องมาทับซ้อนกันละนะครับแล้วก็วิ่งบน หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับเหมือนเปรียบเสมือนมีท่อขนาดใหญ่ที่เอาไว้รับส่งข้อมูลนะครับเนาะแล้วก็ พวก โอ เอฟ ดี เอ็ม นะครับ โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ นะครับหรือว่าพวก ไมโม นะครับเข้ามาช่วยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในในอัตราการส่งข้อมูลที่สูงขึ้นนะครับความจุของสัญญาณมีปริมาณมากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับที่ดีขึ้นของการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับจำนวนมากๆนะครับที่มีสภาพแวดล้อมนะครับที่ต่างกันนะครับเนาะ ซึ่งเราจะเห็นว่าพวก สองจุดสี่ พวก ห้าจุดศูนย์ นะครับมันจำกัดมากเลยนะครับ สองจุดสี่ ก็ยังไงครับถ้าเข้าไปอยู่ในห้องอับๆนะครับปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือมีกระจกกั้นหรือมีกำแพงกั้นนะครับเจ้า สองจุดสี่ ก็ออกไปไม่ได้ละใช่ไหมครับมันก็แคบนะครับเหมือนมันอับนะครับเขาเรียกว่ามุมอับนะครับ สัญญาณอับนั่นเองนะครับส่วนห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับส่งทะลุทะลวงก็จริงนะครับแต่ได้สั้นนะครับเนาะส่วน Wi-Fi หก นะครับแน่นอนนะครับสภาพแวดล้อมยังไงนะครับจะมีกระจกหรือจะมีผนังหรือจะมีอะไรนะครับมันก็สามารถทะลุผ่านนะครับเนาะสามารถเชื่อมต่อได้นะครับมีการพัฒนานะครับกำลังส่งให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอย่างที่พูดไปเนาะถนอมพลังงานนะครับแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์ปลายทางได้นะครับเนาะก็คือมาเทคโนโลยีนะครับ Target Wake Off Time นั่นเองนะครับแล้วก็ลดการชนกันของสัญญาณนะครับอย่างที่บอกไปก็คือมี Channel เพิ่มขึ้นนะครับเนาะ มันก็ลดทอนนะครับการชนกันของสัญญาณได้นะครับการส่งสัญญาณอะไรต่างๆภาพรวมมันก็จะดีขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของการรู้จักนะครับ Wi-Fi หก Generation แบบคร่าวๆนะครับแบบคร่าวๆอันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียด detail อะไรมากมายลึกนะครับเนาะ คือจะเห็นได้ว่านะครับทาง T-Broadband เนี่ยค่อนข้างอย่างที่ผมบอกนะครับว่าทางเจ้าทาง T-Broadband นะครับของผู้ให้บริการเนี่ยค่อนข้างที่จะนำเจ้าอื่นนะครับนำเจ้าอื่นอยู่ก้าวหนึ่งเสมอนะครับเนาะเจ้าตัว Wi-Fi หก ก็เช่นเดียวกันนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเทค เป็นการตลาดที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเนาะนอกจากจะมี service ที่ดีแล้วนะครับเนาะการทำการตลาดนะครับก็ยังดีด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจนะครับเจ้า Wi-Fi หก นะครับทีนี้นะครับใครสนใจที่ Wi-Fi หก นะครับมาดูกันว่า คำถามนะครับสำหรับคำถามเกี่ยวกับ การใช้งานนะครับคำถามแรกนะครับแน่นอนนะครับหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่จะติดอินเทอร์เน็ตนะครับของ T-Broadband พอเห็นว่าอ่าพอเห็นว่ามันมีเจ้าเราเตอร์ Wi-Fi หก นะครับมาด้วยนะครับ ถ้าติดอินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าหนึ่งจิกะบิตใช่ไหมครับตามโฆษณาเขาบอกเอ้ยติดหนึ่งจิกะบิตนะครับมันก็จะได้เจ้า Wi-Fi หก นะครับเนาะ นะครับมันจะได้ Wi-Fi เจ้าเราเตอร์ตัวไหนนะครับถ้าติดหนึ่ง หนึ่งจิกะบิตนะครับระหว่างเจ้าเราเตอร์ตัวเก่านะครับที่รองรับ Wi-Fi ห้านะครับก็คือรุ่นเราเตอร์ Huawei เอช จี แปด หนึ่ง สี่ ห้า วี ห้า นะครับที่ผมเคยสอนทำ bridge mode ไปนะครับก็คือตอนนี้นะครับตัวผมเองผมก็ใช้เจ้าตัวนี้อยู่นะครับซึ่งรองรับ Wi-Fi ห้า นะครับกับนะครับ Wi-Fi ที่รองรับนะครับเจ้าเราเตอร์ที่รองรับ Wi-Fi หก ตัวใหม่นะครับที่ผมยังไม่ทราบโมเดลนะครับว่ารุ่นอะไรเนาะนะครับจะได้อันไหนนะครับจะได้อันไหนระหว่างเจ้าเราเตอร์สองตัวนี้ถ้าติดหนึ่งอินเทอร์เน็ตหนึ่งจิกะบิตนะครับ กับอีกหนึ่งคำถามนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ติดเดิมอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับผมติดอินเทอร์เน็ตเดิมอยู่แล้วนะครับผมจะเปลี่ยนเป็น Wi-Fi หก ได้ไหมนะครับมีเงื่อนไขอะไรไหมแล้วก็ต้องดำเนินการอย่างไรนะครับอ่ะนะครับทีนี้นะครับทีนี้เรา ในส่วนของคำถามเนี่ยผมได้โทรถามนะครับในส่วนของ call center ละนะครับซึ่งเป็นคำถามที่สองข้อนี้เป็นคำถามที่เพื่อนๆหลายคนนะครับโพสต์เข้าไปถามในกระทู้นะครับหรือเข้าไปโพสต์ถามในเฟซ Facebook ของ T-Broadband ค่อนข้างเยอะนะครับผมเข้าไปอ่านดูเนาะ สองคำถามนี้เหมือนกันเลยนะครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับที่ติดอยู่แล้วนะครับกับอินเทอร์เน็ตที่คุณจะติดใหม่นะครับหนึ่งเลยนะครับแพ็กเกจนะครับต้องเป็นหนึ่งจิกะบิตขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องเป็นแพ็กเกจที่มีค่าอัปโหลดนะครับห้าร้อยเมกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะติดเดิมอยู่แล้วหรือคุณจะติดใหม่นะครับ นะแล้วอยากเปลี่ยนแล้วอยากใช้เจ้าตัวเราเตอร์ที่รองรับ Wi-Fi หก นะครับของผู้ให้บริการของ T-Broadband ที่เอาเอามาให้อัปเกรดมาให้คุณต้องติดอินเทอร์เน็ตที่มีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต หนึ่งพันทับห้าร้อย ขึ้นไป นะครับไม่ว่าจะติดใหม่นะครับหรือของเดิมนะครับอย่างของเดิมยกตัวอย่างอย่างของของผมนะครับผมติดหนึ่ง หนึ่งพันทับสองร้อยนะครับถ้าผมอยากเปลี่ยนไปใช้เจ้าตัวเราเตอร์ Wi-Fi หก ผมต้องเปลี่ยนแพ็กเกจโปรโมชั่นเป็น หนึ่งพันทับห้าร้อย นะครับหรือคนที่จะติดตั้งใหม่เลยนะครับใช้ค่ายอื่นอยู่เห็นโอ้ยเรา T-Broadband มีเฮ้ยมีเราเตอร์ Wi-Fi หก แถมว่ะนะครับจะติดตั้งแล้วอยากได้ Wi-Fi หก คุณก็ต้องติดตั้งแพ็กเกจที่เป็นหนึ่งจิกทับห้าร้อยนะครับหรือ หนึ่งพันทับห้าร้อย นั่นเองเนาะอ่ะโอเคอันนี้หมดข้อสงสัยสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะใช้เจ้าเราเตอร์ตัวนี้ละนะครับนะ ทิ้งท้ายนะครับก่อนจะปิดคลิปส่วนตัวผมนะครับถามว่า จำเป็นไหม <laughs> นะครับสำหรับเจ้าเราเตอร์ Wi-Fi หก ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ของผมนะครับผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะครับขนาดของผมเดิมนะครับซึ่งใช้เจ้าตัว Huawei นะครับนี่ตัวนี้ หนึ่งพันทับสองร้อย นะครับผมใช้เจ้า Huawei เอช จี แปดหนึ่งสี่ห้า นะครับเจ้า Wi-Fi ห้า รองรับ Wi-Fi ห้า ตัวนี้ทุกวันนี้ผมยังไม่เคยใช้เลย นะครับ โทรศัพท์ผมนะครับรองรับ Wi-Fi ห้า นะครับแต่ผมไม่ใช้ห้านะครับผมใช้สายแลนกับ สองจุดสี่ นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับผมถามว่า Wi-Fi หก นะครับในณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ พร้อมที่จะใช้กันหรือยังนะครับเหมาะไหมนะครับที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ไปใช้สัญญาณ Wi-Fi หก นะครับผมบอกเลยว่าไม่ครับผมอย่าเห่อนะครับอย่าเห่อตามของใหม่นะครับมันเป็นแค่การตลาดนะครับบ้านเราจริงๆยังยังไม่เหมาะนะครับกับการใช้ Wi-Fi นะครับคลื่นหก กิกะเฮิรตซ์นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะอันดับหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนะครับตัวส่งนะครับหรืออุปกรณ์ management นะครับหนึ่งเลยมันยังมีราคาแพงนะครับแล้วก็มีราคาสูงซึ่งทางทีบอร์ดแบนใจป้ำมากผมบอกเลยคือที่จริงแล้วผมว่าเราเตอร์ตัวเนี้ยนะครับที่ทางทีบอร์ดแบนเอามาให้นะครับอัปเกรดให้ผมว่ามันก็ เป็นเพียงแค่น่าจะเป็นแค่รุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นแค่รุ่นเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับราคาก็ตอนนี้มันอาจจะยังสูงอยู่นะครับต่อไปมันก็ราคาพอมีอุปกรณ์ที่รองรับ Wi-Fi หก เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยว พวกราคาอุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวมันก็ตกลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ยังไงก็ถือว่าใจป้ำนะครับเพราะว่าราคามันก็ยังสูงอยู่นะครับถือว่าทีบอร์ดแบนใจป้ำอยู่นะครับอีกอย่างนะครับนอกจากจะมีตัวส่งนะครับที่ส่งนะครับในส่วนของคลื่นหก กิกะเฮิรตซ์ อ่า Wi-Fi หก ได้แล้วนะครับมันก็ยังต้องมีตัวรับนะครับที่เป็นหก กิกะเฮิรตซ์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถามว่านะครับในประเทศไทยนะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับที่รองรับนะครับ device อะไรบ้างอุปกรณ์อะไรบ้างที่มันยังที่มันนะครับรองรับ Wi-Fi หก นะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับมีไม่กี่ตัวนะครับ มี Huawei พี สี่สิบ ใช่ไหมนะครับหนึ่งตัวละแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งโทรศัพท์นะครับที่เห็นได้ชัดเลยมีแค่สองรุ่นที่ออกตัวมานะครับแต่ผมจำไม่จำไม่ได้แล้วว่ามันรุ่นไหนนะครับส่วนอุปกรณ์ device อื่นๆนะครับก็ยัง นะครับก็ยังไม่ค่อยเห็นที่จะมีเท่าไหร่นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับ Wi-Fi หก บ้านเรานะครับบอกเลยว่ายังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับนะแต่ใครถ้ามีมือถือหรืออุปกรณ์รองรับแล้วอยากจะเปลี่ยนก็ก็ได้นะครับก็ได้ก็ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ทดลองดูก็ลองดูนะครับในส่วนตัวผมอย่างที่บอกนะครับในส่วนตัวผมยังคิดว่ามันมันยังไม่เหมาะสำหรับตัวผมเองนะครับแล้วก็ยังไม่เหมาะกับในองค์กรหรือเหมาะกับ คนรอบตัวผมนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่มีความจำเป็นต้องใช้ Wi-Fi หก เนาะ แต่ถามว่าอยากเปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยนนะครับถามว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนนะครับผมไม่ต้องการใช้เจ้าตัว Wi-Fi หก ก็จริงนะครับแต่ผมต้องการ performance นะครับคืออย่างผมนะครับผมเป็นคนเล่นอุปกรณ์ด้าน network ถูกต้องไหมครับอย่างตัวผมถามว่าผมต้องการไหมผมต้องการนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะใช้ในส่วนของ Wi-Fi หก แต่ผมต้องการประสิทธิภาพ performance ของ hard hardware ของมันนะครับ แค่นั้นเองนะครับเพราะฮาร์ดแวร์ของมันอย่างที่บอกว่าฮาร์ดแวร์ของมันมันรองรับอ่า Wi-Fi หก เพราะฉะนั้นฮาร์ดแวร์ของมันเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพนะครับที่สูงมากนะครับสูงกว่า Wi-Fi ที่รองอ่าลองอ่าเราเตอร์ที่รองรับ Wi-Fi ห้า อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเอาถ้าคุณจะได้นะครับประสิทธิภาพของ Wi-Fi ที่รองอ่า Wi-Fi นะครับที่มาพร้อมกับ Wi-Fi หก นะครับประสิทธิภาพของอุปกรณ์ที่มาอ่าที่มากับ Wi-Fi หก นะครับเอามาใช้นะครับ management นะครับในส่วนของงานฮาร์ดแวร์ด้านอื่นๆผมว่ามันก็โอเคกว่านะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะใครมีความคิดเห็นประการใดก็ลองคอมเมนต์นะครับกันมาด้านล่างเนาะนะครับแค่นี้แล้วกันนะครับเนาะใครสนใจนะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องของผมด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ยอด Subscribe จะสามร้อยละนะครับก็ Internet The Series นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับเนาะต่อไปก็อาจจะเป็น trick เกี่ยวกับมีเน็ตหนึ่งจิกดียังไงนะครับข้อมูลเน็ตหนึ่งจิกดียังไงถ้าจะติดอินเทอร์เน็ตนะครับหลายคนชอบถามมาในช่องผมมากเลยว่าเฮ้ยพี่จะติดอินเทอร์เน็ตต้องทำยังไงอ่ะต้องผมต้องไปติดต่อยังไงผมต้องดูอะไรบ้างเออต้องดูต้องติดต่อ shop ต้องดู shop ต้องดูสถานที่ดู location ความเหมาะสมต่างๆนะครับปัจจัยต่างๆที่เราจะต้องรู้ก่อนนะครับที่จะไปหาผู้ให้บริการนะครับอินเทอร์เน็ตแต่ละเจ้านะครับเราต้องรู้อะไรก่อนนะครับถึงนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยก็ใกล้สุดอ่ะก็ดีสุดอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับมันมีหลายปัจจัยที่เราจะต้องเอามาคิดเอามาคำนวณนะครับไม่ใช่ว่าเห็นเจ้านี้ดี support ดีเอาเลยหรือว่าเจ้านี้อยู่ใกล้ที่สุดก็ไปเอาเจ้านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันยังมีข้อปัจจัยหลายๆอย่างที่เราต้องคำนึงถึงนะครับคุณมันอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณที่สุดแต่ว่าเวลาติดแล้วนะครับค่า latency มันอาจจะไม่เสถียรเลยก็ว่าได้นะครับเล่นเกมอาจจะ lag เลยก็ว่าได้นะก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นข่าวสารข้อมูลประมาณนี้นะครับเป็นเกร็ดความรู้ดีๆนะครับเป็น trick ดีๆที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับหรืออินเทอร์เน็ตใช้ไปแล้วอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรเลยพี่พี่ผมต้องทำไงอ่ะแล้วผมจะทดสอบเนี่ยผมจะวัดค่าอะไรได้บ้างแล้วผมต้องติดต่อศูนย์ยังไงแจ้งแจ้งยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะข้อมูลข่าวสารเก็บความรู้นะครับก็ฝากช่วงนะครับ Internet Series ไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับเขาลืมบอกนะข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ